ฟังเสียงพลังแห่งสายธารกระแทกหิน กับช่องแคบแห่งสายน้ำแยงซีเกียง รอยต่อระหว่างลี่เจียง แชงกรีล่า ที่มีความกว้างเพียง 30 เมตร จนเสืออยากกระโจนข้าม ใครจะลองไหม นับเป็นการเดินทางในความทรงจำอีกทริปหนึ่งของผมวิทย์ไทยคำจีนคำ กับการบินตรงจากเมืองไทยมาลงที่มณฑลยูนนานทางตอนใต้ของจีนครับ ได้สัมผัสกับความอลังการของเมืองต้าหลี่ อดีตศูนย์กลางของอาณาจักรน่านเจ้า และยังได้เที่ยวทิเบตน้อยณวัดซงจ้านหลิน แห่งเมืองแชงกรีล่า ที่อบอวลไปด้วยพลังความศรัทธาของศาสนาพุทธนิกายวัชรยานที่เราคนไทยไม่ค่อยคุ้นแถมยังได้มีโอกาสไปเดินเมืองเก่าในเทพนิยาย ดื่มด่ำกับเนื้อจามารีย่าง หอมชื่นใจครับ แม้แต่ตอนนั่งรถชมวิวสองข้างทางก็หลักล้านจริงๆนะครับ และการท่องเที่ยวก็สุขใจมากขึ้น เมื่อได้มาพร้อมกับคนรู้ใจอย่างพี่สุกรีตะเกียบคู่ กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาพักผ่อนณแดนขอบฟ้า เพลิดเพลินกับการกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบไปด้วยกัน จนเราลัดเลาะมาจนถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ธรรมชาติสรรสร้างความยิ่งใหญ่ ใครๆมาเห็นเป็นต้องตะลึง นั่นคือ ช่องแคบเสือกระโจน หูเที่ยวฉา
โอ้โหธรรมชาติมันยิ่งใหญ่จริงๆครับแค่นั่งรถมาเมื่อสักครู่ผ่านบริเวณหน้าผาลัดเลาะมาเนี่ยมันก็เสียวได้ใจแล้วก็สัมผัสได้ถึงความสวยงามของช่องแคบเสือกระโจนที่เขาล่ำลือกันและตอนนี้ครับรถของเราก็มาจอดที่บริเวณลานจอดนะฮะ ก็ก่อนที่จะลงไปด้านล่างนะฮะ ขออนุญาตแวะไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเห็นเขาว่าแม้แต่ห้องน้ำก็มีทีเด็ด เฮ้มันจะเป็นยังไง ไม่ถ่ายติดคนอื่นนะครับโอ้แต่ว่าเป็นวิวของการยืน ทำธุระที่สุดยอดมากจริงๆครับ เขาทำเป็นกระจก กว้างๆนะฮะเพื่อที่จะมองออกไปเห็น หน้าผาแล้วก็ภูเขา แล้วก็แม่น้ำที่อยู่ด้านล่าง
เรียกว่าการปฏิวัติห้องน้ำนโยบายที่รัฐบาลจีนทุ่มทุนยกระดับสุขอนามัยทั่วประเทศคลายความสะพรึงกลัวของเหล่าชาวต่างชาติทำได้ดีเห็นผลชัดเจนนะครับแม้แต่ในพื้นที่ห่างไกลอย่างมณฑลยูนนานโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำอย่างช่องแคบเสือกระโจนเป็นหน้าเป็นตาให้ท้องถิ่นจะเสียชื่อไม่ได้เป็นอันขาดเลยจ้า
ที่ห้องน้ำไม่มีคนอยู่นะครับขออนุญาตยิงมาช็อตหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าโอ้โหสร้างห้องน้ำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ นะฮะโถปัสสาวะนี่ ด้านบนนี่เป็นกระจกใสมองออกไปเห็นวิวทิวทัศน์โอ้โห create มากนะฮะ ปรับตัวห้องน้ำให้เข้ากับสถานที่และบรรยากาศของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของเรานะฮะ ดูนี้ครับ เวลามาเที่ยว
ปลดทุกข์อย่างมีความสุขครับ
นี่ ปลดทุกข์อย่างมีความสุขนะฮะเวลามาเที่ยวนี่ต้องเลียนแบบทางพี่สุกรีนะครับใส่ชุดสีสดใสนะฮะ อย่างเหมือนผมนะสีนี่มันมอไปเลยจริงๆเราถอดเสื้อหนาวออกคือที่สีเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเสื้อตัวนี้อยู่ข้างในนะครับแต่ว่ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยอากาศไม่หนาวเท่ากับแชงกรีล่าที่เราเดินทางมาก็เลยกลายเป็นบรรยากาศสบายๆ
ก็ลมก็ได้ใจเหมือนกันนะลมก็โอเคนะลมแรงมากเพราะเป็นช่องแคบ นะครับโอ้โหแต่ว่าอันนี้ธรรมชาตินี่สวยงามจริง
มาเที่ยวช่องแคบนะครับแต่ใจไม่แคบนะฮะ
ใจกว้างครับกว้างมากนะครับ
สำหรับคนที่เดินทางมาที่ช่องแคบเสือกระโจนแห่งนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการเดินลงไปด้านล่างเพื่อไปถึงริมฝั่งน้ำเลยก็ว่าได้ ช่วงแรกนะครับจากบริเวณชั้นของลานจอดรถที่อยู่ด้านบนเราก็เดินลงบันไดมาก่อน แล้วเดี๋ยวมีบันไดเลื่อนให้นะฮะไม่ต้องเดิน ตลอดระยะทางค่อนข้างไกลและสูงมาก ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวก ถ้ามากับไทยคำจีนคำเราก็ดูแลนะครับเรื่องของ การซื้อตั๋วบันไดลงบันไดเลื่อน ก็ รวมเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เราได้ไปเพลิดเพลินกับสายน้ำเบื้องล่าง ตอนนี้ก็ได้บัตรนะฮะ ติดตัวมาเรียบร้อย
จากมณฑลที่ยากจนที่สุดด้วยภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงสลับกับทิวเขาซับซ้อนพลิกโฉมสู่สวรรค์ทางการท่องเที่ยวด้วยเสน่ห์ของทัศนียภาพและความหลากหลายทางชาติพันธุ์ยูนนานชั่วโมงนี้น่ามาเที่ยวมากๆเลยครับจุดเด่นสำหรับพวกเราคือใกล้เมืองไทยและอากาศดีมากยิ่งถ้าให้ไทยคำจีนคำเป็นโปรโมเตอร์จัดหาช่วงเวลาการเดินทางให้นะครับรับรองคุณภาพไม่ต้องห่วงเลยฟินชัวร์ๆเดี๋ยวผมจะมีโปรแกรมพาเที่ยวแบบกินหรูอยู่สบายที่ลี่เจียงแชงกรีล่าต้าหลี่มานำเสนอด้วยนะครับจดเบอร์โทรศัพท์กับ LINE ID ตามหน้าจอนี้เอาไว้ได้ก่อนเลยครับช่วงนี้นะฮะดูเนื้อหาในคลิปกันไปก่อนเดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดครับ
เห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีบันไดเลื่อนนะ นักท่องเที่ยวไทยมาก็ ลำบากพอสมควร แต่ปัจจุบันนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมา หลายประเทศเนี่ยหยุดชะงักลงไปแต่ว่าจีนเนี่ยก็ใช้ช่วงเวลาที่เหมือนกับทุกคนนอนหลับเนี่ย ทำงานนะครับพัฒนา สิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหลายแห่งที่หลายคนไม่ได้ไปในช่วงโควิดเลยหายไป 4-5 ปีเนี่ยกลับมาอีกทีตกใจนะโอ้โห เปลี่ยนไปจากเดิมมาก หนึ่งในนั้นก็คือเที่ยวที่นี่ครับ
สายน้ำที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจริงๆเป็นช่วงต้นของแม่น้ำแยงซีเกียงแม่น้ำที่ยาวที่สุดของจีนและไหลออกสู่ทะเลตะวันออกแถวแถวเซี่ยงไฮ้ครับจริงๆจุดกำเนิดเริ่มจากธารน้ำแข็งบนที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตทางทิศตะวันตกของแผ่นดินจีนนู่นเลยนะครับโดยในช่วงที่ผ่านยูนนานตรงนี้เนี่ยจะถูกขนานนามให้เป็นแม่น้ำทรายทองไม่ใช่บ้านทรายทองของพจมานนะครับ
ทางลงบันไดเลื่อนเพื่อไปเที่ยวช่องแคบด้านล่างนะครับนึกว่าเข้าห้างสรรพสินค้า นึกว่าเดอะมอลล์นะฮะ โอ้โหดูดิ สีสันสวยงามมากเลย ด้านบนวิวก็สวยอย่างหนึ่งด้านล่างก็สวยอย่างหนึ่งนะครับ มีจุดที่น่าสนใจนะฮะคือช่องแคบเสือกระโจนหรือว่าส่วนหนึ่งของแม่น้ำแยงซีเกียงนะฮะแต่ในช่วงของมณฑลยูนนานเนี่ยเขาจะเรียกว่าแม่น้ำทรายทองหรือว่าจินซาเจียงนะฮะ มันอยู่กั้นกลางระหว่างแชงกรีล่ากับลี่เจียงนะฮะฝั่งนี้เป็นแชงกรีล่าเป็นพื้นที่ของแชงกรีล่าถ้าว่ากันในเรื่องของการปกครองฝั่งนู้นเนี่ยเป็นของลี่เจียงนะฮะและช่องแคบนี้อยู่ตรงกลางครับผม เราจะเห็นร่องรอยนะครับทางเดินฝั่งของลี่เจียงเองเนี่ยก็มีการก่อสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นบันไดลักษณะใกล้เคียงกับฝั่งนี้นะแต่ว่าไม่มีคนครับเพราะว่ามันมีเรื่องเล่านะฮะ ครั้งหนึ่งเนี่ยสองเขตนี้นะฮะแย่งกันครับว่าใครจะเป็นคนรับนักท่องเที่ยวใครจะเป็นคนเก็บค่าผ่านประตูครับเพราะว่าที่ไหนเก็บก็จะได้ภาษีไปทำนุบำรุงปรากฏว่าสุดท้ายแย่งกันไปแย่งกันมานะครับด้วยความเหมาะสมและความปลอดภัยฝั่งนู้นเนี่ยหน้าผาจะค่อนข้างสูงชันแล้วก็มีหินเนี่ยตกลงมาบ่อยครั้งทำอันตรายให้กับนักท่องเที่ยว น่าจะเป็นคำสั่งของรัฐบาลกลางครับ ยกเลิกครับผมฝั่งลี่เจียงคุณไม่ต้องทำแล้วครับทุกวันนี้นะครับถ้าจะมาเที่ยวที่ช่องแคบเสือกระโจนเราก็ต้องมา เที่ยวชมจากฝั่งของแชงกรีล่าแต่จริงๆมันก็ใกล้แค่นี้เองแค่ตาเห็นนะฮะ อย่างเช่นในโซนของ แคบที่สุดเนี่ยก็คือจุดที่ว่ากันว่ามีเสือกระโจนลงไปเนี่ย แต่คนจะกระโจนก็ไม่ไหวนะฮะ น้ำเนี่ยแรงมาก จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าหน้าผาของฝั่งที่เป็นแชงกรีล่าที่เรายืนอยู่เนี่ย อาจจะมีความสูงชันน้อยกว่า แล้วก็ด้วยความที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกไปแล้วนะครับคนจีนเดินทางมากันเยอะเลยนะฮะเขามีการก่อสร้างเป็นตาข่ายเหล็กเนี่ยที่กันไม่ให้หินด้านบนตกลงมาทำอันตรายคนข้างล่างได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความละเอียดนะครับในการก่อสร้างสถานที่ท่องเที่ยว และจากจุดบริเวณที่เราผ่านเข้ามานี้นะครับเรานอกจากจะเห็นธรรมชาติอันยิ่งใหญ่แล้ว เรายังได้เห็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณด้วย ที่เขาเรียกกันว่าช้าม้ากู่เต้านะครับเป็นทางเดินโบราณสมัยก่อนเนี่ยใช้ม้าหรือว่าล่อเนี่ยขนสินค้าโดยเฉพาะใบชาถึงเป็นชื่อว่าฉานะช้าหมานะ ขนใบชาไปขายตามสถานที่ต่างๆ จะเดินทางจากอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงเนี่ยต้องเดินทางเลาะไหล่เขานะฮะ หลายคนเขาเรียกว่า South Silk Road นะครับหรือว่าเส้นทางสายไหมทางใต้นะครับทางเหนือเนี่ยขนพวกเครื่องดินเผาพวกอุปกรณ์ภาชนะต่างๆ รวมถึงสายไหมนะฮะเส้นไหมผ้าไหมนะฮะทางใต้เนี่ยใช้ชื่อว่าขนใบชา เพราะว่าเรื่องของชาก็มีชื่อเสียงโด่งดังในมณฑลยูนนานเช่นกัน
เสียงลมพัดเข้ามาอย่างดุดัน นี่คือพลังธรรมชาติโดยแท้ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นช่องเขาที่เรียกว่าช่องแคบเสือกระโจน ฟ้าให้มาเติมเต็มการท่องเที่ยวยูนนานให้มีสีสันนะครับ ดูเขาทำครับ ดูนะฮะบันไดเลื่อนเนี่ยโอ้โหยาวเฟื้อยเลยยอมใจพี่จีนจริงๆ เพื่อความสะดวกของมวลชนจ้า
ยังไม่ถึงนะครับโหนึกว่าถึงแล้วนะครับ
ต่ออีกต่ออีก
ไปอีก step หนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ บันไดเลื่อน2ต่อ ไอติมนี่เป็นภาระมากเลย นะแท่งละ15 หยวนนะฮะเลอะมือหมดแล้วเนี่ย เยอะมาก
ใช้เวลา move ตัวจากด้านบนมาด้านล่างเนี่ยพอสมควรนะครับ แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องใช้น่องเดินเยอะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายของเราไฮไลท์สุดๆ
จากมุมนี้ที่ยืนอยู่นะครับ ก็จะรู้เลยว่าทิศไหนเป็นทิศไหนนะ น้ำไหลมาด้านนู้นแปลว่าด้านนู้นสูงกว่า ก็มุ่งหน้าไปทางทิเบตนะครับผม น้ำไหลมาอีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะไปทางทิศตะวันออกที่จะมุ่งสู่ แผ่นดินของประเทศจีนส่วนใหญ่นะครับ นี่คือแม่น้ำทรายทองหรือว่าจินชาเจียงนะครับ ที่ชื่อนี้เพราะว่าน้ำที่ไหลมานะครับมาจากยอดเขาที่ว่ากันว่ามีแร่ทองคำอยู่นะครับ แม่น้ำเลยเป็นแม่น้ำทรายทองพอผ่านช่วงนี้ไปนะครับ ไปทางตะวันออกมากขึ้น แม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำที่สำคัญที่สุดสายหนึ่งของประเทศจีน นั่นคือแม่น้ำฉางเจียง หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าแยงซีเกียงนั่นเอง โอ้คนจีนนี่ชาตินิยมสูงนะฮะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าทางแชงกรีล่าฝั่งนี้กับลี่เจียงเนี่ยเขาแย่งกันว่าหุบเขาเสือกระโจนเนี่ยจะเป็นของใครในการรับนักท่องเที่ยวสุดท้ายแชงกรีล่าเป็นฝ่ายชนะ เห็นเสือที่อยู่ฝั่งนู้นไหมฮะนั่นคือเสือของลี่เจียงนะฮะเมื่อสักครู่ไกด์ท้องถิ่นบอกว่าเอ้ยไอ้นั่นมันเป็นเสือของลี่เจียงไม่เกี่ยวกันไม่อยากพูดถึงเสือของแชงกรีล่าไปอีกตัวหนึ่งครับมีสีแดงเดินไปอีกหน่อยนึงนักท่องเที่ยวไม่ต้องไปถ่ายรูปไม่ต้องไปมองเสือฝั่งนู้นมากครับมาดูเสือของเราดีกว่า สรุปว่าเสือยังมีสัญชาติเลยนะฮะโอ้โห
ความหลากหลายของวัฒนธรรมความเป็นมาคือเสน่ห์ของยูนนานที่เต็มไปด้วยชนเผ่าต่างๆน่าค้นหาดูมาถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่าขนาดช่องแคบเสือกระโจนนั้นมีทีเด็ดขนาดนี้ยังถือว่าเป็นส่วนเดียวเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆของโปรแกรมการท่องเที่ยวที่ไทยคำจีนคำรังสรรค์มาเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับไปเยือนแดนสวรรค์มณฑลยูนนานด้วยกันสักครั้งในชีวิตกับเส้นทางลี่เจียงแชงกรีล่าต้าหลี่ก็ไปนะครับบินตรงเพียงแค่2ชั่วโมงจากสุวรรณภูมิสัมผัสกับบรรยากาศของทิเบตน้อยขึ้นกระเช้าชมวิวณยอดเขาหิมะมังกรหยกท่องเมืองโบราณมรดกโลกของยูเนสโกแล้วก็ย้อนรอยต้นกำเนิดเผ่าไทยณทะเลสาบหนองแสที่โดนเปลี่ยนชื่อกลายเป็นจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบมีสาระตามแบบฉบับของไทยคำจีนคำโดยผมประวิทย์พร้อมเดินทางกับทุกท่านนะครับเปิดจองกันมาสักระยะแล้วสำหรับทริปนี้กับการเดินทางรอบใหม่ของเรา 2-6 กันยายน 5 วัน 4 คืน ราคาน่ารัก 39,900 บาท ถ้าโจทย์ของพี่ๆนะครับคือคิดเอาไว้นานแล้วว่าจะไปอยากไปน่าสนใจจังเลยทักมาได้เลยครับ Line ID ของเราคือ @ThaiChineseTalk ตามหน้าจอนี้นะครับหรือว่าโทรศัพท์มาก็ได้เพื่อรับโปรแกรมไปพลิกดูนะครับหรือว่าใครอยากสำรองที่นั่งมาได้ก็ทำได้ทันทีเลยตอนที่เราปล่อยคลิปนี้เนี่ยน่าจะเหลือที่นั่งไม่มากแล้วนะครับเพราะเนื่องด้วยคุณภาพของการท่องเที่ยวทริปนี้เนี่ยเรารับจำนวนคนเนี่ยจำกัดจริงๆครับถ้าในใจของพี่ๆน้องๆที่ดูอยู่นะครับมีลี่เจียงแชงกรีล่าต้าหลี่มานานแล้วบอกเลยครับว่าไม่ต้องลังเลเพราะว่าท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่แท้หน้าฟินๆของผมในคลิปนี้นะครับเป็นประกัน
จากจุดนี้ต้องบอกว่าน่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับสำหรับพลังของธรรมชาตินะครับก้อนหินที่อยู่ในน้ำเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีคนเอามาวางไว้นะฮะแต่ว่าเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์แล้วก็มีรูปร่างเป็นเหลี่ยมเป็นมุมซะด้วยนะฮะเขาเรียกเป็นก้อนหินสามเหลี่ยมคนแถบนี้เขาบอกว่าเป็นก้อนหินเทพเจ้านะเพราะว่ามันเหลือเชื่อ ที่ของแบบนี้นะครับจะมาดักทางไหลของน้ำได้ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณที่ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ได้ชื่อว่าหุบเขาเสือกระโจนนะฮะเพราะว่าตามตำนานเล่าว่าเสือเนี่ยมันกระโจนข้ามสองฝั่งจากการตามล่าของนายพรานเนี่ย บริเวณนี้ครับข้ามแม่น้ำนะฮะ แต่พี่ๆน้องๆคุณผู้ชมลองดูครับว่า เสือที่ไหนมันจะกล้ากระโจนครับโอ้โห น้ำแรงมากๆเลยนะครับ ลงไปที่หายแน่นอนครับ แล้วคิดดูนะครับว่าธรรมชาติมันขนาดไหนนะครับ น้ำเนี่ยไหลแรงแบบนี้นะครับปะทะกับก้อนหินแบบนี้นะครับมาเป็นเวลาเป็นพันเป็นหมื่นปี ไม่รู้ว่าเราเกิดใหม่กี่ชาตินะครับ มันก็ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน เมื่อกี้ผมบอกว่าหินเนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้เป็นหมื่นๆปีน้ำซัดทุกวันไม่เป็นไรไม่ไปไหนนะครับ มีคนเดินมาลูกค้าบอกว่าจริงๆหินมันอยู่ตรงนู้น ครับมันโดนพัดขยับมาพอสมควรแล้ว จริงไหมเนี่ยอย่างที่หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับยูนนานเนี่ยเต็มไปด้วยชนกลุ่มน้อย20กว่าเผ่า จากทั้งหมด56เผ่าในแผ่นดินจีนนะฮะ ภูเขาลำน้ำอันกว้างใหญ่ขวางกั้น ฝั่งเนี้ยเป็นชนเผ่าทิเบตซ่างสูฝั่งนู้นเป็นเผ่า นาชีสู หรือเผ่านาซีนะครับฝั่งเมืองลี่เจียง นี่ถ้าไม่มีภูเขากับไม่มีแม่น้ำกั้นกันเนี่ย คงจะทำสงครามรบพุ่งกันน่าดูนะฮะแต่เพราะว่าธรรมชาติกั้นเอาไว้คนก็เลยทำอะไรกันไม่ได้ไม่อย่างนั้นคนเราเนี่ยอยู่ใกล้กันเกินไปนะก็ชอบมีปัญหาต่อกันอันนี้เป็นมาแต่โบราณละสงครามมีมาตลอด ผมเคยคิดนะว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคปัจจุบัน modern นี่นะมันจะไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วนะ ก็ยังมีข่าวสงครามอยู่ตามหน้าจอโทรทัศน์ทุกวัน
อันนี้คือว่า คนความขัดแย้งเกิดจากความไม่พึงพอใจซึ่งกันและกัน แต่วันนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วครับว่าถึงแม้สายน้ำจะแบ่งแยกให้สองฝั่งที่แตกต่างกัน แต่ว่าเขาก็สามารถรวมตัวกันมาสรรหาผลประโยชน์ร่วมกันได้
คณะไทยคำจีนคำเราสู้น่าดูเลยครับเดินไปสุดทางเลยใช่ไหม
สุดมาแล้วครับถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วครบแล้ว
โอ้โห นี่พี่นก
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดเลยยังไม่หยุดเลย
ชอบไหมครับชอบไหมที่นี่
สนุกมากสวยมากนะสวยมากสวยจริงๆครับคุ้มค่าคุ้มค่า
นี่ครับมาถึงแล้วเดินมาสุดทางก็จะเป็นเจ้าเสือสีชมพูตัวนี้ครับ พร้อมกับข้อความหูเที่ยวเฉียก็คือชื่อของช่องแคบเสือกระโจนตัวนี้อันนี้เป็นฝั่งแชงกรีล่าสร้างขึ้นมานะครับคนละตัวกับฝั่งของลี่เจียงคนละสีคนละพันธุ์ซะด้วยนะ เสือมันก็อยู่ของมันดีๆนะครับผมคนนี่แหละไปปั๊มตรานะครับว่ามันเป็นเสือของเผ่าไหนเอ๊ะ แต่เสือกระโดดจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะฮะ โอ้ยืนจากมุมนี้นะครับเย็นสบายมากเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมก็แหงนมองขึ้นฟ้าไป 2-3 ทีเอ๊ะใครพูดอะไรน้ำลายกระเด็นมาหรือเปล่าหรือว่ามีฝนตกลงมาหรือเปล่าแดดมันก็เปรี้ยงๆนะครับไอ้น้ำมาจากไหนนะครับพอมองมาอีกที ไอ้น้ำจากบริเวณนี้คือน้ำที่มันซัดกับโขดหินเนี่ยครับตัวไอ้น้ำละอองน้ำของมันเนี่ยมันพัดขึ้นมาข้างบนแล้วมากระแทกหน้าโอ้โห มันกระแทกหน้าโดนใจมากๆเลยอ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำมันสะอาดเนาะไหลมาจากภูเขา แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นการให้พรจากธรรมชาตินะครับธรรมชาติความอันตรายของมันเนี่ยจากจุดนี้ที่มนุษยชาติของเราเนี่ยพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีขึ้นมา มันทำอะไรเราไม่ได้นะครับมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ความเย็นของน้ำที่ขึ้นมา มันทำให้เรารู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก นี่ยังโดนอยู่เลยเนี่ย เยี่ยมเลย เป็นยังไงครับบรรยากาศที่นี่พอใจไหมครับพี่สุกรีครับ
บรรยากาศที่นี่จะบอกว่าสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับที่เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยฮะเย็นสบายนะครับระหว่างหุบเขาสองหุบเขานะครับแล้วก็เป็นช่องแคบที่กั้นกลางระหว่างสองหุบเขาแล้วก็มีสายน้ำที่ไหลผ่านนะครับที่สำคัญเนี่ยสายน้ำเส้นนี้เป็นต้นกำเนิดนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำแยงซีเกียง
สำหรับการที่มีบันไดเลื่อนช่วยเนี่ยดูแล้วทำให้เพื่อนๆในวัยเดียวกันกับพี่สุกรีมานี่ไม่ต้องกังวลเลย
จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่ายอมรับเลยนะฮะ ประเทศจีนเนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งหนึ่งคือการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเพราะวันนี้นักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีเป็นผู้สูงอายุแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการเดินเหินขึ้นที่สูงนะลงที่ต่ำตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้มีอุปกรณ์ตัวช่วยการมีบันไดเลื่อนเนี่ยก็ช่วย บรรเทาปัญหาเรื่องของการเดินขึ้นเดินลงนะครับช่วยผ่อนคลายเรื่องของความเมื่อยล้าได้อันนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราควรจะต้องเอาไปศึกษาและทำเป็นแบบอย่าง
โอ้แล้วว่าคนไทยมาสบายแน่นอนครับผม
ไทยคำจีนคำเดินหน้าจัดการท่องเที่ยวทั่วฟ้าแดนจีนแบบห้ามหลุดคอนเซปต์กินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบและมีสาระซึ่งผมยอมรับเลยนะครับว่าสโลแกนตรงนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีก่อนนี่คือทำไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าจีนตอนนั้นเนี่ยโหก็คือยังไม่พัฒนาขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะมณฑลชายขอบอย่างยูนนานนี่ถูกอาบน้ำประแป้งแปลงโฉมใหม่มาแบบหน้ามือเป็นหลังมือ 2-6 กันยายนนี้เราจะออกเดินทางอีกครั้งในแพ็กเกจจิ้มลิ้มราคาน่ารัก 39,900 บาทบินตรงลงลี่เจียงได้เที่ยวครบถ้วนทั้งช่องแคบเสือกระโจนแห่งนี้นะครับข้ามไปแชงกรีล่าเมืองในเทพนิยายรวมถึงไปยนทะเลสาบงามๆแห่งต้าหลี่เที่ยวแบบฟินๆชิลๆนะครับผมวิทย์ไทยคำจีนคำขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับชวนทุกท่านไปด้วยกันกับเรา5วัน4คืนผมไปด้วยแน่นอนครับถ้าท่านใดนะครับเช็คคิวงานตารางชีวิตแล้วว่างอยากจะให้รางวัลตัวเองหลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมานานก็ทักมาได้เลยครับด่วนๆที่หมายเลข 0829424494 หรือแอดไลน์มาตามหน้าจอก็ได้นะครับรับโปรแกรมไปแล้วก็ตัดสินใจกันเลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะใกล้เต็มแล้วนี่ผมเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ารอแล้วนะครับ